โอ้ยน้ำขึ้นเยอะโอ้ย
วันนี้ได้ปลาอะไรมาปล่อยนะ
ปลาหมอชุมพร
ถุงละ กี่ตัวนะ
ถุงละ100ตัวเพราะว่าเราปล่อยปลาหมอชุมพรวันนี้เอามาปล่อยอยู่200ตัวเพราะว่าเราปล่อยปลาพวกปลาตะเพียน ปลาตะเพียนปลานิล แล้วก็ปลา นวลจันทร์ แล้วก็จะมีปลา ในไปแล้วอย่างละ
สวัสดีครับ
200-300 ตัว
วันนี้ดีเดย์นะครับ จะได้เอาปลาไปปล่อยในบ่อนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็น มีปลาอะไรบ้างเราต้องตามไปดูคนที่จะปล่อยนะครับ ตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับ โอ้ยสมาชิกเยอะจังเว้ย
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตาม
หลายแค่ ตามไปทุกที่
<laughs> เนี่ยครับบ่อนี่
นี่น้ำขึ้นเยอะอยู่นะ ไหนดูสิ น้ำขึ้นมิดกระเบื้องเลยว่ะวันนี้
น้ำมันขึ้นเยอะ
น้ำขึ้นเยอะอยู่
ฝนตกเมื่อคืนเนาะ
กระเบื้องเห็นนิดเดียว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่บ่อที่จะ ปล่อยนะครับ
ท้อกับหลงลูก โอ้ยน้ำขึ้นเยอะโอ้ย
ไม่ได้ปลาอะไรมาปล่อยนะ
ปลาหมอชุมพร
ถุงละ กี่ตัวนะ
ถุงละ100ตัวเพราะว่าเราปล่อยปลาโอ้ยดูดิ ดึงออกไม่ได้นะเนี่ยเนาะ
ให้มันก่อกันไว้ก่อน
มันเป็นทรายมันยุ่ยอ่ะดินมันยุ่ยอ่ะ เนี่ยน้ำลงตรงนี้เป็นโพรงเลย เอาปลาหมอชุมพรวันนี้เอามาปล่อยอยู่200ตัวเพราะว่าเราปล่อยปลาพวกปลาตะเพียน
<coughs>
ปลาตะเพียนปลานิล แล้วก็ปลา นวลจันทร์ แล้วก็จะมีปลา ในไปแล้วอย่างละ200-300ตัว อันนี้เราก็เลยเอาปลาหมอมาปล่อยเพิ่มอีก200ตัว
เดี๋ยวได้ดูตัวใหญ่ไหมนะ แล้วก็ดูดิไม่ต้องจับเราขยาย
เนี่ย
ไหนนะโอ้ไหนดูดิปลาโอ้ เยอะนะครับเยอะนะครับเนี่ยปล่อยแล้วเนี่ย สู่บ้านใหม่สู่บ้านใหม่ 200 ตัว
200 ตัว
นี่ครับ
น้ำขึ้นเยอะน้ำขึ้นเยอะ เราจะเอาอาหารมาหว่านเดี๋ยวจะดูไหมเดี๋ยวจะหว่านให้นะ
บานเอาอาหารมาให้มันนะ
ลองอาหารมาหว่าน
อย่างละ100-200 ตัวนะครับ บอกแค่นี้ดูสิครับ
ปล่อยแล้ว
เยอะมากเลยนะครับ
มันน่าจะเป็นพันแล้วล่ะ
นะครับ
แล้วก่อนหน้านั้นเราก็หาปลามีปลาซิวด้วยปลาซิวใหญ่
มีหอยด้วยนะครับตัวนี้
หอยเราก็เอามาปล่อยเยอะปล่อยหอยนาลงไปนี่ก่อน น้ำขึ้นเยอะมาก ฝนน่าจะแรงอยู่
เศรษฐกิจอย่างนี้ก็ ต้องปล่อยไว้ นะครับ
ปลาช่อนก็มีปลาช่อนก็มีปลาช่อน เลี้ยงลูกอยู่ในนี้ก็มีช่วงหน้าแล้ง
ปลาช่อนมันมีอยู่แล้ว <coughs> นี่นะครับบ่อนะครับ บ่อขนาด 10 เมตรคูณ 30นะครับ
กว้าง10 เมตร
คูณ 30ยาว 30
เยอะอยู่นะเนาะ พอได้อยู่ ปลาหมอนาก็มี ปลาขาวก็มาปล่อยเยอะอยู่นะช่วงที่ไปหามาจากนั้นนะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาอาหารใหญ่ๆมาลองให้มันกินดูน่าจะขึ้น อันนี้มันเม็ดเล็กไป เยอะแล้วนะถ้ามันโตมันก็น่าจะแน่นอยู่ น่าจะแน่นสะอยู่
ตัวมันยังเล็กอยู่
น่าจะปล่อยได้ยังไม่ถึง
นะครับเยอะมากเลยนะครับผม ยุบยิบยุบยิบยุบยิบเลย ครับปล่อยเสร็จเรียบร้อยครับ ถ้า ชื่นชอบ คลิปแบบอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของผมด้วยนะครับ เกษตรผสมผสานปฐมพรชาแนลนะครับ ผมก็จะหาคลิปที่มันเกี่ยวกับธรรมชาติที่อยู่ในไร่ในสวนนี่แหละครับ ให้กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ